นี่ เปิดขวดโดยใช้ปาก
เนื้อ ร้านหรูๆแบบนี้เนื้อต้องอร่อยแน่ๆอ้าวเฮ้ย แค่นี้เนี่ยนะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง gotchimuchi ด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโยโยโย
ดูรายการข่าว มันดูน่าเบื่อใช่ไหมครับมาดูไอ้สองคนนี้ดีกว่า <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหโคตรเนียน วิชาดาบขั้นเทพ
ส่วนกูนะเหรอวิชาหำขั้นเทพ เป็นไง ท้อง9 เดือนภายใน5 วินาที
ฉันพนันได้
The pizza's about to fall.
เลยว่าพิซซ่านั้นต้องตก 100%
The pizza's about to fall. The pizza is about to fall, ma'am.
มันต้องตก
The pizza, the pizza.
มันตกแน่นอนอ้อมันตกแล้ว มันของฉันมันของฉันของฉัน เอามา มันต้องเป็นของฉัน
เฮ้ยเครื่องมันฟิต ใส่ให้เต็มแรงเลยโอ้โหนี่แหละเขาเรียกว่าหลบแบบดิจิตอลโอ้โหกูนี่โคตรฉลาดเลยว่ะ โอ้โห รู้สึกเขินๆยังไงไม่รู้
เฮ้ยมันล้างออกยาก ทำไมมันไม่ออกวะ
เฮ้ยมันเศร้า
โอ้โอ้ว้าวโอ้โห สนุกโอ้โหโอ้โห โอ้โหวิวสวยโอ้โห เอาตัว F ออก ขยับไปนิดๆกลายเป็นขี้ วิ่ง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  วันนี้เราจะมาทำแบบว่านะไอศครีมด้วยยาสีฟันให้แฟนกิน โอเคเสร็จแล้ว
ว้าว
ที่รักลองกินนี่ดูสิ
น่าอร่อย
เป็นไง เอ๊ะ อร่อยไหม โอ้ ตดใส่พัดลม โอ้สุดแล้ว แล้วกดกระดิ่ง รอแป๊บหนึ่งนะครับคุณลูกค้า
กูไปละ ดูปฏิกิริยาก่อน
โอ้ กินอะไรวะเนี่ยเหมือนขี้เลย คิดว่ากล่องนั่นเป็นของของแกอย่างนั้นน่ะเหรอ ไอ้เจ้าเหมียว ออกไปจากกล่องกู
โอ้โอ้โอ้ป่าป่าโอ้ป่าของฉันอ๋อป่าฉันหายไปไหนเนี่ย อ๋อ
และนี่ก็คือการเล่นกีตาร์ของผู้ใช้สแตน จับสาย ดีด เป็นไงเริ่มมีดนตรีขึ้นมาละ งอไม่ได้แดก
อุ้ยน้ำอุ้ยนุชนุชนุชช่วยฉันด้วยนุช นุชอย่าถ่ายนุช ฉันหิวน้ำนุช มาช่วยฉันหน่อยนุชฉันจะตกแล้ว ช่วยฉันด้วยนุช เฮ้ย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  หนาวไข่
หลังจากที่ฉันแต่งหน้า น้องเหมียวของฉันก็มองฉันแปลกๆค่ะ
ตัวเชี่ยเลยวะนั่นน่ะมันจะแดกหัวกูปะวะ
โอ้โห ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย ถ้าเห็นตอนกลางคืนนี่โอ้โหกูมีสะดุ้งแน่นอนเลย โคตรหลอน
อะไรเนี่ย ป้ายบอกว่าให้ระวังคลื่นที่ไม่คาดคิดปลอดภัยไว้ก่อน
เรื่องง่ายๆแค่นี้ฉันเตะถึงอยู่แล้วนะ เห็นไหมสูงกว่าฉันฉันยังเตะถึงจงดูไว้อย่า เชื่อ และนี่ก็คือตู้ซักผ้านะครับผม เปิดออกมานี่มันต้องมีผ้าที่แบบว่า อ้าวเฮ้ย นี่มันเล้าไก่นี่นะ โอ้โห โคจีเนียนส์
นี่มึงไม่เห็นแน่นอน
อ้าวเฮ้ยทำไมไม่เห็นวะ อะไรวะเนี่ย บังอีกนิดอ้าว เฮ้ยฉันมองไม่เห็น เกิดอะไรขึ้น
อีกทีหนึ่ง
เฮ้ยมันเสียหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ชงไม่ใช้มันแล้ว เพียวๆเลยก็แล้วกัน
อย่าเพื่อนอย่าเดี๋ยวสายตาเสีย
โอ้มึงเองสินะ อ้าว เฮ้ย มันหยิบแว่นมาแล้ว หรือว่า โอ้ โอ้ เพิ่มความเท่ แมวของผมนั้นมันไปทะเลาะกับกล้วยแบบไม่มีเหตุผลจงดูไว้น้องเขานั้นมีอาการแบบนี้ตั้งแต่เขาเห็นกล้วยครั้งแรก ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่ามันจะกลัวกล้วยกันแน่ พอแล้วไอ้เจ้าเหมียวเงา บ้านกูจะจนก็เพราะทิชชู่ที่มึงทำนี่แหละ พอแล้ว เจ้าให้หมดเลยหรือไง ไม่ได้กิน ท่าทางน้องเขาคงจะหิว เอาสิกินสิดูดเลย ดูดให้เยอะๆเลย เอาสิ โอ้โหเฮ้ยฉันต้องรับให้ได้ กระโดดด้วยความเร็ว เฮ้ย เฮ้อ ต้องได้ ไม่ รูดบัตร112ว้าว
อันนี้ดีอันนี้ดีไม่พาก เฮ้ยขับรถช่วงนี้มันน่าเบื่อฮะ เฮ้ย ทำไมถนนมันดูแบบ เฉียงเฉียงแล้วก็โอ้ซิกแซกไปมา ใครเป็นคนวาดถนนนี้วะ โอ้โหมันเป็นถนนสำหรับแทรกเตอร์สินะ หรือว่าถนนนี้เป็นของรถแทรกเตอร์ อ้าวเฮ้ย ใครเป็นคนทำวะเนี่ย
ใช่มันก็แบบ
เฮ้ย
ต่อหน้าต่อตา
เหี้ยอะไรเนี่ยฉันกำลังสัมภาษณ์อยู่ดีๆแล้วก็อยู่ๆก็มาขโมยมือถือฉันไปนะ อะไรวะเนี่ย
นุช แอบกินนิดเดียวไม่ได้เลยไงนุช ขอแค่สักตัวหนึ่งก็พอนุช ไม่ นุช คนมันรวย มันรวยจริงนะคะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เงินกู
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ